โอเคครับผมก็พอดีมี ท่านที่ติดตามเพจนะครับก็ อยากให้ สาธิตนะครับทำคลิปสาธิตการ พันด้ามนะครับสำหรับมีดขนาดเล็กนะครับ ก็ตามเนื้องานที่ผมเคยลงไปนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ หาเวลานะครับมาทำให้ดูนะครับก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ อพอดีอันนี้ก็คือลูกค้า ลูกค้าขอขอเชือกสีเขียวนะครับสีเขียวพื้นตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นะครับ เนื่องจากว่า ฝั่งนี้นะครับก็คือเชือกมันจะต้องทบนะครับทบแล้วมันก็จะเกิดสันเวลาพันมันก็จะเกิด ส่วนนูนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะแบนเพราะนั้นก็คือทำให้สองฝั่งมัน balance นะครับแล้วก็เพื่อความสวยงามแล้วก็ balance กันนะครับ จะได้ระนาบก็คือต้อง ตัดเชือกมาประกบไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ทาบในล่างอันนี้นะครับ แล้วก็ตวัดมา กดไว้นะครับ แล้วก็ทับด้านบนนะครับ ทับด้านบน ทับไปด้านบนแบบนี้นะครับ กดไว้นะครับให้แน่นแล้วก็ตรึงเชือกให้แน่นนะครับ แล้วก็ม้วนนะครับกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะแล้วก็ ตรวจแนวเชือกนะครับ ตรวจแนวเชือก ว่า ได้ ตามต้องการหรือเปล่านะครับ ขยับนิดหน่อยอ่า อืม นะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับเรากลัวมันจะเคลื่อนเราก็ใช้ กาวร้อนนะครับบล็อกไว้ก่อน นะครับใช้กาวร้อน หยอดบล็อกไว้เลยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็ เราก็พันต่อไปเรื่อยๆครับผม พยายามให้แน่นที่สุดนะครับเท่าเท่าที่คิดว่าแน่นได้ ครับก็พันไปเรื่อยๆคลิปนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็พันไปเรื่อยๆ พันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ จนกว่าระยะที่เรา ต้องการนะครับว่า ใจระยะด้าม เราอยู่ ประมาณไหนนะครับพันไปแล้วก็แต่งเชือกไปด้วยนะครับ ประคองเชือก แต่งเชือกไปด้วยเรื่อยๆนะครับ พยายามไม่แน่นนะครับ อ่ะใกล้แล้ว อ่ะพอมาถึงบริเวณนี้นะครับส่วนนี้จะล้นนะครับส่วนนี้ก็จะล้น ล้นก็ ตัดออกครับผมลองนะครับลองแล้วตัดออกเลย โอเค อ่ะแล้วก็มีทบหนึ่งยังได้อีกไหมสวยไหม อ่าก็เราก็ดูนะครับว่ายังได้ไหมก็ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ ปั๊บตัดเลยครับส่วนเกิน ส่วนเกินตัดนะครับ เข้ามานี่ครับ นะแต่งให้ดีนะครับ แต่งให้ดีครับแป๊บนึง อ่ะอันนี้ต้องใช้ครีมช่วยนะครับจับฝั่งนี้เลยนะครับดึง อ่ะส่วนนี้ก็จะล็อกนะครับ ดึงอ่ะให้ได้ตามที่ต้องการนะครับ โอเค ในฝั่งนี้ก็ต้องดึงให้ตึงนะครับ ฝั่งนี้ก็ดึงให้ตึง อ่ะเมื่อได้แล้วนะครับพอใจแล้วเอากาวร้อนบล็อกไว้ก่อนครับผม อ่ะบล็อกฝั่งนี้ด้วย อ่านะครับแล้วก็ส่วนเกิน ส่วนเกินครับ อ่ะ ตัดออกครับผม อ่า ส่วนเกิน ตัดออกครับ อ่ะ เมื่อดูมั่นใจแล้วว่า นะครับ ตามที่ต้องการแล้วนะครับ เมื่อตามที่ต้องการแล้ว ทีนี้ก็อีกขั้นตอนนึงก็คือเราบล็อกด้วยกาวร้อนครับผม ลงไปเลยนะครับให้มั่นใจว่าทั่วนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ลงให้ทั่วครับเอาให้มั่นใจนะครับว่า กาวร้อนทั่ว กาวร้อนแห้งครับผม ก็จะแข็งโป๊กเลยนะครับทีนี้ด้ามเราก็จะ แข็งแรงนะครับ ไม่ลื่นหลุดนะครับ มีดขนาดเล็กๆนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับมันก็มีหลายวิธีแหละนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือนำเสนอวิธีนี้แล้วกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นเล่มใหญ่ๆยังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็ทำคลิปไปดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผมอ่า กาวร้อนแห้งแล้วแข็งโป๊กเลยครับผมอ่า นะครับเวลาเราใส่ซองไข่เด็กเขาก็จะไม่เคลื่อนนะครับเขาก็อยู่อย่างเงี้ยนะเพราะนั้นจะไม่มีปัญหานะครับไม่หลุดลุ่ย โอเคครับผมขอบคุณครับ